สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับผมนะครับบนช่อง YouTube ครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของอภิญญานะครับของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวอภิญญาสมาบัตินะครับที่ท่านได้ใช้อภิญญาเนี่ยในการหยุดเรือยนต์นะครับที่วิ่งผ่านหน้าวัด เรื่องราวนี้นะครับก็ได้รับการบันทึกไว้นะครับแล้วก็มีการเทศนาธรรมจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยท่านก็บอกเล่าไว้ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของเรือยนต์เนี่ยที่ผ่านหน้าวัดแล้วก็มี ปรากฏเหตุการณ์เนี่ยเรือหยุดกระทันหันอยู่หน้าวัดเนี่ย วัดบางนมโคนะครับก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่า ในสมัยก่อนนะครับก็จะมีการโดยสารทางเรือเนี่ยเป็นหลักอยู่นะครับก็จะวิ่งจากอำเภอผักไห่ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาอำเภอผักไห่ซึ่งก็ต้องอาศัย หน้าวัดเป็นทางผ่านนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อปานเนี่ยก็จะมีการรักษาผู้ป่วยด้วยนะครับก็ผู้ป่วยเนี่ยจะมาที่วัดเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็จอดเรือไว้อยู่ที่ท่าน้ำหน้าวัด ซึ่งก็มีปริมาณผู้คนเนี่ยเดินทางมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่อปานท่านก็ไม่ได้เก็บค่ารักษาอะไรเพียงแต่ว่ามีค่ารักษาเพียง ค่ายาค่าสมุนไพรนั่นเองนะครับชาวบ้านก็เลยเดินทางมาที่วัดกันเยอะ พอมีการเดินทางมาที่วัดกันเยอะเนี่ยเรือก็จอดที่ท่าน้ำหน้าวัดเยอะเช่นกันนะครับแต่ก็มีเรือเมนะครับที่เดินทาง เข้ากรุงเทพแล้วก็จากกรุงเทพมาที่อำเภอผักไห่เนี่ยก็ มีปริมาณที่เยอะเหมือนกันนะครับก็เวลาขับเรือยนต์มาเนี่ยก็มักจะไม่ได้เบาเครื่องยนต์นะครับก็จะเกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่เนี่ยผ่านมานะครับก็เป็นลูกคลื่นขนาดใหญ่ทำให้เรือที่จอดหน้าวัดที่มีคนป่วยด้วยที่เดินทางมาเนี่ยก็โคลงเคลงก็ดูจะเป็นอันตรายนั่นเองนะครับก็จะมีเรืออยู่2สีนะครับที่หลวงพ่อฤาษีนท่านเล่าไว้นะครับก็จะมีสีแดงกับสีเขียวเรือสีเขียวเนี่ยจะเป็นเรือที่มีความเคารพต่อหลวงพ่อปานอย่างมากนะครับเมื่อขับเรือผ่านหน้าวัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเบาเครื่องยนต์ลงทันทีนะครับถ้าเกิดมีปริมาณเรือที่จอดอยู่ท่าน้ำวัดเยอะเนี่ยเขาก็จะเบาเครื่องยนต์ลงมากตามปริมาณของเรือที่จอดนะครับ ทีนี้จะมีเรืออยู่เรืออีก ลำหนึ่งที่เป็นเรือสีแดงนะครับซึ่งก็มักจะไม่ค่อยเบาเครื่องนะครับก็ขับผ่านหน้าวัดปุ๊บเนี่ยก็เร่ง ฝีจักรเต็มที่เลยนะครับทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่พอเกิดขึ้นขนาดใหญ่ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เรือมันโคลงเคลงนะครับเรือโคลงเคลงก็อาจจะเป็นอันตรายกับผู้เดินทางมาวัดแล้วก็ผู้ป่วยด้วย ทีนี้หลวงพ่อปานท่านก็นั่งอยู่ท่าน้ำก็เห็นว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ทีนี้ ก็ ระหว่างที่นั่งอยู่นั้นก็จะมีฆราวาสอยู่2ท่านนะครับก็คือชื่อว่าตายุงกับตาวงนะครับก็ได้บอกกับหลวงพ่อปานว่าหลวงพ่อปานครับไม่ทำให้เรือมันหยุดหน่อยครับเพราะว่าแบบนี้เป็นอันตรายต่อคนที่มาวัดมากเลยหลวงพ่อปานก็บอกว่าทำให้หยุดนะหยุดได้แต่ให้ทำลายทรัพย์สินเขาทำไม่ได้ทำให้เรือเสียเลยนะทำไม่ได้ ทีนี้ทางตายุงกับตาวงก็เลยบอกว่าขอให้หลวงพ่อปานเนี่ยช่วยให้เรือมันหยุดเฉยๆก็ได้ครับที่หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่าถ้าเกิดทำให้เรือหยุดเฉยๆก็ทำได้นะครับทีนี้อีกวันหนึ่งช่วงราวๆสัก 4-5 โมงเย็นหลวงพ่อปานท่านก็ไปนั่งอยู่แถวๆ ท่าน้ำนะครับก็มีตายุงกับตาวงเนี่ยนั่งอยู่ด้วยเพื่อไปดูว่าเรือลำไหนเนี่ยที่ไม่ค่อยจะเบาเครื่องเลยนะครับเวลาผ่านหน้าวัดเนี่ยก็ปรากฏว่า ระหว่างนั้นก็มีเรือวิ่งมานะครับก็เป็นเรือสีแดงนั่นเองนะครับที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเรือนะครับหรือเบาเครื่องยนต์ลงเลยก็พอมาถึงปุ๊บหน้าวัดปุ๊บก็ปรากฏว่า เรือไม่สามารถวิ่งผ่านหน้าวัดได้นะครับแม้ว่าจะเร่งเครื่องอย่างเต็มที่นะครับก็ไม่สามารถวิ่งได้ก็เหมือนว่าเครื่องจักรทำงานอยู่ นะครับแล้วก็ใบพัดก็ตีจนน้ำเป็นฟองนะครับก็เหมือนมีการปักสมอเรือไว้นั่นเองนะครับจนกระทั่งเนี่ยทางนายท้ายเรือเนี่ยก็เลย สั่งให้ ทำการหยุดเรือนะครับแล้วก็เอาเรือเล็กเนี่ยมารับนะครับ ก็พอเอาเรือเล็กมารับปุ๊บก็เอาเข้าฝั่งนะครับก็เลยมากราบหลวงพ่อปานนะครับกราบหลวงพ่อปาน ก็เลยบอกว่า พวกผมนี่ขอขมาลาโทษนะครับเนื่องจากว่าพอมาผ่านที่วัดนี้ปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้เสียเลยแต่ปรากฏว่าไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้น่าจะมีเหตุการณ์จากผีหรือเทวดาหรือพระที่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผมเนี่ยไม่เบาเครื่องสักครั้งทำให้มีความโกรธผมแน่ๆเลย หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่า ดีแล้วเครื่องเนี่ยมันไม่เสีย แต่เวลาผ่านหน้าวัดเนี่ยควรเบาเครื่องด้วยอย่าคิดทำหาแต่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญถ้าเกิดว่ามาอย่างนี้แล้วไม่หยุดเครื่องเนี่ยก็จะผ่านหน้าวัดไปไม่ได้ทีนี้เมื่อทางนายท้ายเรือเนี่ยก็รับทราบเรื่องราวแล้วนะครับก็เลย ทำการกราบขอขมาหลวงพ่อนะครับแล้วก็กล่าวว่าต่อไปเนี่ยเวลาเดินทางผ่านหน้าวัดเนี่ยก็จะทำการเบาเครื่องยนต์ลงแล้วก็จะบอก พรรคพวกทั้งหมดเลย ให้ทำการเบาเครื่องยนต์เวลาผ่านหน้าวัดเพื่อเป็นการ ระมัดระวังเรื่องอันตรายกับผู้ป่วยด้วย นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เรือทุกลำเนี่ยที่วิ่งผ่านหน้าวัดเนี่ยก็พากันเบาเครื่องยนต์กันหมดเลยนะครับก็เป็นอันว่าเรื่องราวนี้เป็น เรื่องราวของอภิญญาสมาบัตินะครับซึ่งหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็มักจะไม่ค่อยแสดงอวดใครนะครับเพียงแต่ว่าท่านทำอย่างนี้เพื่อสงเคราะห์นะครับสงเคราะห์ประชาชนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยเดินทางมาวัดนะครับเพื่อให้ได้รับไม่ให้ได้รับอันตรายนั่นเองนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับญาณสมาบัติของ หลวงพ่อปานที่จริงมีเยอะแยะนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวบางเรื่องนะครับที่หลวงพ่อฤาษีนำท่านได้บันทึกไว้โอกาสหน้านะครับผมก็จะนำเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของประวัติเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของครูบาอาจารย์องค์ต่างๆมาเล่าท่านได้ฟังนะครับรวมถึงประวัติของพระเกจิอาจารย์นะครับที่หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยได้อ่านหรือเคยได้ฟังนะครับเรื่องราวของพระกรรมฐานสายป่าสายหลวงปู่มั่นก็มีนะครับโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ